วันที่ 9 เดือนตุลาคม พศ 2568 หมู่ 6 บ้านใหม่ท้ายวัง ได้ดำเนินโครงการพัฒนาถนน นำโดย นายสุวัฒน์ศรีผง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองค้า อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ผู้ใหญ่วัชระจัตวานิช ผู้ช่วยสว่างมาดวง ผู้ช่วยบันทึกสังทอง อบต.Tanin Phongphanich และพี่น้องชาวบ้านใหม่ท้ายวังร่วมจิตอาสาพัฒนาในการซ่อมแซมถนน ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวบ้านใหม่ท้ายวังเป็นอย่างดี และได้รับการสนับสนุนยางมะตอยจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองค้า อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรเป็นจำนวน 50 ถุง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวบ้านใหม่ท้ายวังในการใช้รถใช้ถนน เพื่อเพิ่มความสะดวกและปลอดภัย ประสิทธิภาพในการเดินทาง